พุ้นนะพี่น้อง เห็นตะเว็นแล้วจ้า พุ้นนะ ตะเว็นกำลังสิออกช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ มาทุ่งมาทา มาน้องซูโม่นอน เวลามาทุ่งมาทาเนาะค่ะ วางคืบหนึ่งนี่ล่ะจ้า บักฮุ่งน้อย ซื้อมาก็แพงอยู่เด้พี่น้องนี่ เบี้ยละ 30 บาท เอามาปลูกไว้นึกว่าเพิ่นสิน้อยสองคนเหมือนเดิมครับ ใช่ไหมลูก พุ้นนะพี่น้อง เห็นตะเว็นแล้วจ้า พุ้นนะ ตะเว็นกำลังสิออกช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ มาทุ่งมาทา มากับหลานน้อย มากับน้องซูโม่สองคน รถคู่ชีพประจำ รถคู่ชีพ คู่ อุ้ย มีอยู่ตัวละพี่น้อง นี่เด้ มีหน่วยบักแตงให้ได้กินอีกแล้ว ได้กินแล้ว อันนี้เป็นหน่วยที่สาม มาเที่ยวทุ่งค่ะ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะจ้าพี่น้อง ค่ะเนาะ โอ้ เอากุญแจให้ย่าบ่ นั่งพักก่อนเด้อพี่น้อง จะข้าวกับหลานน้อย อยู่เถียงกระท่อมน้อยปลายนา คู่ใจ ขวัญใจ มากับน้องซูโม่ครับ ย่าพามาทุ่งนา มาเอาบักฮุ่งบักหอย หาผักหาหญ้าไปกินเนาะ มาเที่ยวทุ่งค่ะ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะจ้าพี่น้อง อันปงกระปง กล้วยก็กำลังงามเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ ถ้าอยากถ้ากิน ยายก็เลยพามาเลาะมาชม มากับหลานนานี่ เวลามาทุ่งมาทาก็ได้นอนพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ พักผ่อน กล้วยหลาน เปไว้สำหรับให้หลานน้อยนอนให้นอน ออกมารอบนี้ก็บักแตงเคียนี่ก็ยังคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ข่อยสิพาเบิ่ง มันยังมีดอกอยู่เด้จ้านี่ ดีใจไหม ย่าขอนั่งแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวจะพาเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวไปทางใดก็อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาฝนตกนี่แหละค่ะ มีกระท่อมน้อยเนาะค่ะเนาะ มาซุ่มสวนซุ่มหัวเนาะค่ะ พุ้นก็เป็นกล้วย กล้วยปลูกปี ยังมีดอกอยู่นะคะ นี่นะ บางเที่ยอันเหี่ยเหี่ย เอาเปิดเบิ่งก่อนเด้อ มันมีหน่วยบ่พี่น้อง คู่ใจ ขวัญใจ มากับน้องซูโม่ครับ ย่าพามาทุ่งนา มาเอาบักฮุ่งบักหอย หาผักหาหญ้าไปกินเนาะ ยายสิพามาเบิ่งบักฮุ่ง บักฮุ่งเตี้ยเตี้ยอีหลีอีหลอพี่น้อง นึกว่าสิตายแล้ว ฝนตกมาก็ยังรอดอยู่พี่น้อง เบิ่งดูเตี้ยได้ค่ะเนาะ โอ้ เอากุญแจให้ย่าบ่ นั่งพักก่อนเด้อพี่น้อง จะข้าวกับหลานน้อย อยู่เถียงกระท่อมน้อยปลายนา อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย ถ้าได้ออกทุ่งนานี่มักคัก ม่วน โอ้ ยิ้มหวานเด้อค่ะ ทุ่งนานี่ เวลามาทุ่งมาทาก็ได้นอนพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ พักผ่อนกล้วยหลาน เปไว้สำหรับให้หลานน้อยนอนให้นอนนี่แหละค่ะ มีกระท่อมน้อยเนาะค่ะเนาะ มาซุ่มสวนซุ่มหัวเนาะค่ะ พุ่นก็เป็นกล้วย กล้วยปลูกค่ะ เบิ่งพี่น้องต้นกล้วยต้นนี้ พ่อใหญ่ลาวมาเผาถ่านอยู่หม่องนี้ เผาถ่านอยู่หม่องนี้เนาะค่ะ บัดนี้เอาตายเพิ่นย่างพ่อบ่อยู่พี่น้อง บักฮุ่งตลาด เห็นตะเว็นแล้ว พุ่นน่ะ ใบยางกะแดงจึ่งขึ่งเนาะค่ะ ตัวโลนกะโลน ตัวสองมื้อ สองมื้อเลี้ยวไปทางใดก็เขียวชอุ่มเนาะค่ะเนาะ เขียวชอุ่มเลย มีเปพร้อมเด้ค่ะ อยู่ท้องค่ะเนาะ โอ้ เอากุญแจให้ย่าบ่ นั่งพักก่อนเด้อพี่น้อง จักคราวกับหลานน้อย อยู่เถียงกระท่อมน้อยปลายนา น้องซูโม่นอน เวลามาท่งมาท่าเนาะค่ะ ปีนี้ดีใจหลายพี่น้องพุ้นนะ ฝั่งทางนั้นก็เป็นสวนยางค่ะ เบิ่งพี่น้องต้นกล้วยต้นนี้ พ่อใหญ่ลาวมาเผาถ่านอยู่หม่องนี้ เผาถ่านอยู่หม่องนี้เนาะค่ะ บัดนี้เอาคู่ใจ ขวัญใจ มากับน้องซูโม่ครับ ย่าพามาทุ่งนา มาเอาบักฮุ่งบักหอย หาผักหาหญ้าไปกินเนาะค่ะเนาะ โอ้ เอากุญแจให้ย่าบ่ นั่งพักก่อนเด้อพี่น้อง จักคราวกับหลานน้อย อยู่เถียงกระท่อมน้อยปลายนา ออกมารอบนี้ก็บักแตงเคียนี่ก็ยังคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ข่อยสิพาเบิ่ง มันยังมีดอกอยู่เด้จ้านี่ ฝนตกมาใส่พี่น้อง บักแตงเหี่ย ก็ได้กินหน่วยสุกย้อน หอมหอมพี่น้อง เบิ่งยายสิพาเลาะเบิ่งดู มันสิมีหน่วยบ่ นี่แหละค่ะ มีกระท่อมน้อยเนาะค่ะเนาะ มาซุ่มสวนซุ่มหัวเนาะค่ะ พุ้นก็เป็นกล้วย กล้วยปลูกวางคืบหนึ่งนี่ล่ะจ้า บักฮุ่งน้อย ซื้อมาก็แพงอยู่เด้พี่น้องนี่ เบี้ยละ 30 บาท เอามาปลูกไว้นึกว่าเพิ่นสิ น้องซูโม่นอน เวลามาท่งมาท่าเนาะค่ะ วางคืบหนึ่งนี่ล่ะจ้า บักฮุ่งน้อย ซื้อมาก็แพงอยู่เด้พี่น้องนี่ เบี้ยละ 30 บาท เอามาปลูกไว้นึกว่าเพิ่นสิ พุ้นนะพี่น้อง เห็นตะเว็นแล้วจ้า พุ้นนะ ตะเว็นกำลังสิออกช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ มาทุ่งมาท่า มาน้องซูโม่นอน เวลามาท่งมาท่าเนาะค่ะ น้องซูโม่นอน เวลามาท่งมาท่าเนาะค่ะ ยังมีดอกอยู่นะคะ นี่นะ บางเที่ยอันเหี่ยเหี่ยเอาเปิดเบิ่งก่อนเด้อมันมีหน่วยบ่พี่น้อง สองมือ สองมือเลี้ยวไปทางใดก็เขียวชะอุ่มเนาะค่ะเนาะ เขียวชะอุ่มเลย มีปีพร้อมเด้ค่ะอยู่ทุ่งมาเที่ยวทุ่งค่ะ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะจ้าพี่น้อง พุ่นนะพี่น้อง เห็นตะเว้นแล้วจ้าพุ่นนะ ตะเว้นกำลังสิออกช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ มาทุ่งมาทามา อุ้ยมีอยู่ตัวละพี่น้องนี่เด้ มีหน่วยบักแตงให้ได้กินอีกแล้ว ได้กินแล้ว อันนี้เป็นหน่วยที่สามนี่แหละค่ะ มีกระท่อมน้อยเนาะค่ะเนาะ มาซุ่มสวนซุ่มหัวเนาะค่ะ พุ่นก็เป็นกล้วย กล้วยปลูกค่ะเนาะ โอ้เอากุญแจให้ย่าบ่ นั่งพักกันเด้อพี่น้องจะข้าวกับหลานหน่อย อยู่เถียงกระท่อมน้อยปลายนา วางคืบหนึ่งนี่แหละจ้ะบักฮุงน้อย ซื้อมากกับแพงอยู่ได้พี่น้องนี่ เบี้ยละ30 บาท เอามาปลูกไว้นึกว่าเพิ่นสิน้องสุโมนอน เวลามาทงมาทาเนาะค่ะ วางคืบหนึ่งนี่แหละจ้ะบักฮุงน้อย ซื้อมากกับแพงอยู่ได้พี่น้องนี่ เบี้ยละ30 บาท เอามาปลูกไว้นึกว่าเพิ่นสิอุ้ยมีอยู่ตัวละพี่น้องนี่เด้ มีหน่วยบักแตงให้ได้กินอีกแล้ว ได้กินแล้ว อันนี้เป็นหน่วยที่สาม ยังมีดอกอยู่นะคะ นี่นะ บางเที่ยอันเหี่ยเหี่ยเอาเปิดเบิ่งก่อนเด้อมันมีหน่วยบ่พี่น้อง ถามพี่น้องนี่ ปิดไปก่อนจักหน่อย นี่เป็นหน่วยที่สามเนาะจ้ะเนาะวางคืบหนึ่งนี่แหละจ้ะบักฮุงน้อย ซื้อมากกับแพงอยู่ได้พี่น้องนี่ เบี้ยละ30 บาท เอามาปลูกไว้นึกว่าเพิ่นสิ ฝนตกมาใส่พี่น้อง บักแตงเหี่ย ก็ได้กินหน่วยสุกย้อน หอมหอมพี่น้องเมืองย่ายสิพาเลาะเบิงดู มันสิมีหน่วยบ่มาเที่ยวทุ่งค่ะ มาเบิงไฮ่เบิงนาเนาะจ้ะพี่น้อง อุ้ยมีอยู่ตัวละพี่น้องนี่เด้ มีหน่วยบักแตงให้ได้กินอีกแล้ว ได้กินแล้ว อันนี้เป็นหน่วยที่สาม มากับหลานน้อย มากับน้องสุหมูสองคนรถคู่ชีพประจำ รถคู่ชีพ คู่ ยังมีดอกอยู่นะคะ นี่นะ บางเที่ยอันเหี่ยเหี่ยเอาเปิดเบิ่งก่อนเด้อมันมีหน่วยบ่พี่น้อง น้อยสองคนเหมือนเดิมครับ ใช่ไหมลูก มาเที่ยวทุ่งค่ะ มาเบิงไฮ่เบิงนาเนาะจ้ะพี่น้อง ยังมีดอกอยู่นะคะ นี่นะ บางเที่ยอันเหี่ยเหี่ยเอาเปิดเบิ่งก่อนเด้อมันมีหน่วยบ่พี่น้อง มากับหลานน้อย มากับน้องสุหมูสองคน รถคู่ชีพประจำ รถคู่ชีพ คู่ พุ้นนะพี่น้อง เห็นตะเว็นแล้วจ้า พุ้นนะ ตะเว็นกำลังสิออกช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ มาทุ่งมาทามา นี่แหละค่ะ มีกระท่อมน้อยเนาะค่ะเนาะ มาซุ่มสวนซุ่มหัวเนาะค่ะ พุ้นก็เป็นกล้วย กล้วยปลูกวางคืบหนึ่งนี่ล่ะจ้า บักฮุ่งน้อย ซื้อมาก็แพงอยู่เด้พี่น้องนี่ เบี้ยละ 30 บาท เอามาปลูกไว้นึกว่าเพิ่นสิ อุ้ย มีอยู่ตัวละพี่น้อง นี่เด้ มีหน่วยบักแตงให้ได้กินอีกแล้ว ได้กินแล้ว อันนี้เป็นหน่วยที่สาม สองมื้อ สองมื้อ เลี้ยวไปทางใดก็เขียวชะ